และนี่ก็คือจุดอ่อนของ Ghast ในเกม Minecraft โอเคครับผม Ghast มันก็จะเป็นตัวเนี่ยตัวสีขาวนี่แหละนะผมที่มันบินไปบินมาใน Nether นะครับผมเป็นตัวผีสีขาวคือจะเรียกมันว่าไงในปากกาโฮเหรอก็แล้วแต่จะเรียกก็แล้วกันนะครับผมซึ่งจุดอ่อนของมันนะก็คือตัวมันเองนะผมมันแพ้ภัยตัวเองนะฮะแพ้ภัยตัวเองยังไงเหรอสิ่งนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวรอมันขึ้นมานะฮะและพอมันพ่นลูกไฟใส่เราปุ๊บเราก็จะตีกลับปุ๊บอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เราก็จะตีมันกลับแบบนี้นี่ไงนะฮะผมเออนั่นแหละ อย่างที่บอกนะมันแพ้ภัยตัวเองนะผมเพราะคือเราเรา มันยิงลูกกระสุนมาใส่เราใช่ไหมเราก็ตีมันกลับไปหาก็คือมันตายเพราะตัวมันเองอ่ะคือคือเราตีลูกกระสุนที่มันยิงมาเนี่ยใส่เราเนี่ยกลับไปหาตัวมันเองก็คือเหมือนแพ้ภัยตัวเองว่างั้นเถอะนะฮะผมจะนับว่าเป็นจุดอ่อนเพราะคือมันเหมือนว่ามันตายด้วยตัวมันเองนะครับผมเออมันก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะผมสมชื่อ environment นะผม return to sender ก็คือ return return กลับไปหามันอะไรประมาณนั้นมั้งคิดว่าเออนั่นแหละ destroy ghast with a fireball ก็คือต้อง kill ไอตัว Ghast ด้วยลูกไฟที่มันพ่นมาใส่เราอะตีมันกลับไปหาตัวมันเองก็คือมันแพ้ภัยตัวเองว่างั้นเถอะนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ